สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชิกกอกนะคะ กินใหญ่แล้ว กินกันใหญ่แล้ว ไป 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 ไปกินกับแม่ไป เขาไม่ให้กินเยอะตรงนี้ เอาไว้ให้มันโตก่อน ไป ค่ะ วันนี้เราก็จะมา หลังจากเอาบุญเหลือบุญรอดลงไปกินหญ้าแล้วนะคะ FC ย่าก็จะเก็บเกี่ยวไว้ก่อน ปีหน้าฟ้าใหม่เราเกี่ยวข้าวเราจะไม่มีอันเกี่ยว จากเอาแม่บุญเหลือเอาลงไปปลูกไว้นะคะ ย่าก็จะไปเลาะ พา FC เลาะดู นี่ ผักกาดสร้อย หญ้าตรงนี้สวย เดี๋ยวเราไปดูปูกันก่อน ไปดูปูตรงที่น้ำมันเหลือขังอยู่ ไป ไป บุญรอด หู ฝรั่งหล่น ลูกฝรั่งหล่น FC สุกแล้ว ฝรั่งพี่รัก ดูนี่ ฝรั่งพี่รักที่เอามาปลูก ส่งมาให้ปลูกนะคะ หมากสีดาเฮาธรรมดา หมากสีดาดอน อะไรบอก สีดาแดง อร่อยมาก หอมๆ กินเลยเนาะ บ้านเรา อ่ะ กิน ส้ม ส้มแฮงๆ ต้นนี้ก็หมดแล้ว หาอยู่หากินนี่แหละ เมื่อวานก็ไปเจอเห็ด เห็ดหอนขาวที่บ้านป้าอ้วน นี่แหละก็จะมาทำเมนูตอนเช้านี่แหละ ซุปมะเขือ ใส่เห็ดกระด้าง อ้าว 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 สิเบิดชะเงือกชะเงือกไปไส กินหญ้าแม่ กินหญ้าน่ะ กินหญ้าน่ะ ผูกกินตอฟางกินหญ้า เขายังไม่เคยผูกค่ะ FC เขายังไม่เคยผูก แล้วเขาก็ยังไม่ จะทำยังไงดีเนาะเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าเขาเคยผูกแล้วเขากินหญ้ากินตอฟาง กินฟางแห้ง เขาก็จะเคยแล้ว ก็จะง่ายอยู่ มาดูกัน เรามาจับปูกัน FC ในนามีปลา ในนามีข้าว อุ๊ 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 ไปแล้ว กุ๊ก อุ๊ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว จับปู จับปู นี่ จับปู เดี๋ยวดิ ไว้ก่อน จับตัวที่สอง จึ๊ก ว้าย โอ้ย ตัวนี้ ดูกล้ามมัน เราต้องเอาสองข้างแล้ว รู้สึกว่ามันตัวหนึ่งมันจะกัด ไปแล้ว เราต้องไว้อย่างนี้ จึ๊ก ไว้อย่างนี้ จึ๊ก อยู่ในรู ตัวนี้อยู่ในรู เราต้องกลับไว้ให้มันแน่นๆ เพราะว่าถ้ามันไม่แน่นมันจะหนีบเอาเรา นี่ไง ออกอยู่นี่ นี่ นี่ มันจะหนีบมือ จะหนีบมือ เอา ปลา ปลา ปลาเข็ง แก๊ก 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 นะคะ ปลาเข็ง เราก็ได้แล้วปู ไป ภารกิจเรานะคะ คือเอางัวออกล่าม แล้วก็หาอยู่หากิน ไปก่อน แล้วก็จะลงไปข้างล่างนะคะ นึ่งข้าว เป่าไฟ นึ่งข้าวทำกับข้าว อันนี้ก็จะเป็นได้เห็ดมาจากบ้านป้าอ้วนเมื่อวานกับคู่หู อ้าว สิไปไส สิไปไส กินหญ้า กินหญ้าเลย สิไปไส เดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวขึ้นมาจอบเบิง เอาไปกินน้ำ นี่ นี่มีไหม นี่ นี่ปู ปู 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 บุญรอด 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 นี่มีปูนี่ ไหน แมวอยู่ไหน แมวมาเล่นด้วย แมวอยู่ไส ปูนี่ แต่เช้า ไป ข้างล่าง อู้ สิออกจากมือแล้ว ก็คงจะได้เอาน้ำจากบ้านย่า แล้วก็ให้เอาสายยางมาต่อรดต้นไม้ให้คุณยูโรเนี่ยนี่ เพราะว่ามันแล้งแล้วเนาะ สิหดน้ำหดในแล้วบัดนี้ ต้นทุเรียน ต้นมะไฟมะฟืนที่ป้าดาปลูกไว้ ต้นไม้ยางที่เราปลูกไว้ก็จะโตแล้วนะคะ ไม้ยาง ปลูกไว้แถวข้างหน้า เดี๋ยวเห็ดละโงกก็สิออกแถวข้างหน้าหลังบ้านคุณยูโร คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ นึ่งข้าวต่อนะคะ เอาวันนี้ทำไมใส่ชุดแบบนี้ ทำไมใส่ชุดเสื้อแบบนี้ อ๋อ หนูใส่เสื้อกันหนาวด้านนอก ไม่ ทำไมมันมีเสื้อนักเรียนอยู่ข้างใน โอ้ ให้พี่ มันอันนั้นบ่ มันสายบ่ นึ่งข้าวอยู่เฮ้ยกันนะ จะไปเลยสักครู่ อันนั้นนะของนะ แม่ อามิวเอาของมาเฮ็ดน้ำมนต์แน่ ไปกัน เดี๋ยวสักหน่อยกันละส่ายข้าวก่อน ขอเวลาส่ายข้าว กับพะมีหูเจ้าว่ามันละไปนะ ก็เลยค่ะ ล้างถ้วยนะ ก็เลยล้างถ้วยเสยอยู่
7 โมงแล้ว
เยอะมาก
ไปเยอะ
7 โมง เดี๋ยว
เยอะมากเลย แต่มาเราสั่งทีเดียว
เออ
ไปเอาไปให้น้ำมนต์ดูดิ คืออะไร ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ปรเมศ
ผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว
ยังไม่ได้ดูนะว่าอะไรมา
ครับผม
อ๋อ ไม่ได้ซื้อนะ
โอ้
ไม่ได้ซื้อ
มันคืออะไร เครื่องออกกำลังกายหรือว่าอะไร
ไม่ได้ซื้อเลย สีอะไร
เขียว
น้ำมนต์ตอนเย็นมีรำ
ดูแลหน้าเนาะ
น้ำมนต์ตอนเย็นมีรำสองงาน ของย่างานหนึ่ง ของน้างานหนึ่ง
อยากเห็นอะ
บอกไว้ก่อน
เคาน์เตอร์ไหมพี่
โอ้ยเจ้า
หรือเปล่า จะเสียงก็เราจะหมุนไม่ใช่
ลงมาแล้วตัว แล้วล่ะบ่
ลงมาตั้งนานแล้ว ไปช่วยป้าตั้งแต่เช้ากัน แกทำความสะอาดอยู่ศาลา
กูกินทุกวันนะ กินมันตลอด
ไป ย่างไปขึ้นพุ้น ไปบอกลาวก็ได้ ยังบ่ทันได้พอสวยบ่
พอแล้ว
เร็วมาก
สวยยัง
พอส่ายละ ก็ว่าเราส่ายไป แต่ว่าพอฟ้าวแล้วก็เลยมานี่แหละ แล้วบอกเรามาส่าย
บอกว่าอะไร
ส่ายข้าว
โอเค เดี๋ยวบอกให้
ไป
ไป
รถอยู่ซิเลย รถอยู่พุ้นบ่
มันก็มีหลายแบบ